ตอนนี้เวลานี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณอ่ะสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เข้ามาอัปเดตสถานการณ์คนในใจของคุณกันนะคะว่า ตอนนี้เนี่ยเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ก็เป็นการ random สับไพ่ทำนายโดยภาพรวมอีกเหมือนเดิมนะคะอ่ะอย่าคิดว่าเป็นดวงของตัวเองนะ อันนี้เป็น random นะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันเลยว่าตอนนี้เขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจเนี่ยคิดและรู้สึกอย่างไร ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ ทักไลน์กันเข้ามาเลยนะคะ มีแอดมินคอยตอบกลับอยู่ค่ะทุกคน เรามาดูกันเลยนะคะว่าตอนนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ สถานการณ์ตอนนี้ อื้อหือ เครียดนะคะ วิตกกังวลมากๆนะคะ อึดอัดนะคะ ชาวคลิปนี้ที่เข้ามาดูดูท่าทางนะคะ จะเป็นความรักความสัมพันธ์นะคะ อของอดีตคนรัก คนที่อยู่ในใจนะคะ คนคนนั้นอาจจะเพิ่งเลิกลา อาจจะเพิ่งแยกทางนะคะ เขาบอกเลยนะ คนคนนี้เขาเป็น soulmate ของลูกๆ เขาเป็นเนื้อคู่นะ เห็นไหม ดูไพ่สิ ดูพลังงานหน้าไพ่สิ เออ แล้วตอนนี้เขาอะนะคะ เครียดนะคะ ติดต่อลูกๆไม่ได้ อึดอัดมากอะตอนนี้นะคะ ถ้าเป็นบ้าได้ก็เป็นบ้าไปแล้วนะ นอนไม่หลับกินไม่ได้กันเลยทีเดียว ปวดหัวปวดแบบปวดเศียรเวียนเกล้ากันไปเลยนะคะ แล้วมาดูต่อซิยังไงนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไง เขาจะมี action อะไรกลับมาไหม ในเมื่อความสัมพันธ์มันเพิ่งจบ เพิ่งแยกทาง หรือเพิ่งหันหลังให้กันนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ อื้อหือ อุปสรรคเยอะแยะมากมายซะเหลือเกินนะคะ อุ๊ย ทั้งคุณและเขาคือมันเป็นเนื้อคู่จริงๆอ่ะ เออ นะคะ คือเป็นเนื้อคู่กันอะตอนนี้ถึงแม้นะคะว่าเขาจะมีแบบเนี่ยปัญหาอุปสรรคมากมายกันซะเหลือเกินนะคะ เพิ่งเลิกเพิ่งแยกทางนะคะ ความสัมพันธ์แบบไม่ได้แบบเป็นอะไรกันแล้ว ไม่ได้ผูกมัด ไม่มีได้ไม่มีข้อผูกมัดกันแล้ว ต่างคนต่างแบบเดินแล้วอะนะคะ ตอนนี้อะแต่สุดท้ายใบสรุปมันดีมากอะในอนาคตมีโอกาสที่คุณทั้งสองคนนะคะ จะวนกลับมาดูแลห่วงใยใส่ใจซึ่งกันและกัน เพราะคุณคือเนื้อคู่คือโซเมทค่ะนะคะ อ่า มีโอกาสสูง กดรับคำทำนายกดแชร์กันเลยนะ มีโอกาสได้แต่งงานกันในอนาคต